คุณเห็นไหมครับ หลายๆธุรกิจ หลายๆกิจการที่เปิดใกล้ๆบ้านคุณ เดี๋ยวนี้ทยอยปิดตัวลง จริงๆแล้วสาเหตุที่หลายๆธุรกิจเจ๊ง มันมีหลายปัจจัยด้วยกันครับ แต่หนึ่งสิ่งที่มันสำคัญสุดๆ ก็คือการไม่เข้าใจธุรกิจ หลายๆคนอาจคิดว่า ถ้าฉันทำธุรกิจ ฉันต้องไปทำเลดีๆทำป้ายหน้าร้านใหญ่ๆเดี๋ยวคนเห็นก็เข้ามาใช้บริการเอง มันก็ถูกนะครับ ที่คุณจะคิดอย่างนั้น แต่ถ้าคุณทำแบบนั้นในยุคนี้ มันไม่เพียงพออีกต่อไปครับ เพราะการทำแบบนี้มันจะได้ผล เมื่อ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีที่แล้วเท่านั้น แต่ยุคนี้ครับ การที่คุณทำแค่นี้ มันไม่เพียงพออีกต่อไป คุณลองสังเกตนะครับ เมื่อ สิบ หรือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านรถ หรือธุรกิจอะไรก็ตาม ในละแวกใกล้ๆบ้านคุณ ห่างออกไป สาม กิโล ห้า กิโล มักจะมีธุรกิจนั้นแค่ธุรกิจเดียว แต่ยุคนี้ คนแห่กันมาทำธุรกิจส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ทำให้การแข่งขันเพิ่มขึ้น ในจำนวนลูกค้าที่เท่าเดิม แต่ธุรกิจมากยิ่งขึ้น ทำให้ลูกค้ามีตัวเลือก ว่าจะใช้บริการที่ไหนดี ที่ไหนที่เขาถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นราคาถูก หรือการบริการ หรือรสชาติอาหาร รสชาติกาแฟที่ถูกปากเขา เขาก็จะไปร้านนั้นครับ แต่แน่นอนครับ ร้านเยอะขึ้น ลูกค้าเท่าเดิม ลูกค้าในร้านของคุณจะต้องหายไปอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นครับ ถ้าคุณไม่อยากเจ๊งกับการทำธุรกิจในยุคนี้ ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ เพราะคลิปนี้นะครับ ผมมาให้ห้าวิธีการที่ทำให้คุณไม่เจ๊งอีกต่อไปครับ ผมขอเรียกทฤษฎีนี้ว่า ห้า พี ครับ อย่างแรกเลยคือ Product สินค้าของคุณต้องเป็น the best ถ้าคุณทำธุรกิจร้านอาหาร ก็ต้องอร่อย และโดดเด่นกว่าร้านอื่นๆ แต่แค่นี้ก็ยังไม่พอครับ ต้องตามมาด้วย price หรือราคา อาหารอร่อยต้องราคาสมเหตุสมผล ไม่แพงจนเกินไป เพราะยุคนี้ลูกค้าเงินหมด เขาเลือกครับ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าคนจะเลือกซื้ออะไรก็ตาม มักจะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ฉันถูกใจสิ่งนี้ ฉันก็อยากซื้อ แต่เดี๋ยวนี้ครับ พฤติกรรมคนเปลี่ยนไป คนมักจะหาเหตุผลก่อนซื้อสินค้า เช่น อาหารร้านคุณถูกปากหรือเปล่า มันแพงไปหรือเปล่า มันสามารถจับต้องได้หรือเปล่า มันสมเหตุสมผลคุณภาพและราคาหรือเปล่า ดังนั้นครับ ราคาต้องไม่แรงไม่แพงเกินไป ต้องสมเหตุสมผล อย่างที่สามครับ เพจสถานที่ตั้งครับ สำคัญมากๆ เพราะถ้าลูกค้ารู้ลูกค้าเห็นโอกาสที่เขาจะมาลองร้านของคุณมันจะมากขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ครับสถานที่ตั้งอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมูฟตัวเองไปในที่ที่มีคนด้วย นั่นก็คือช่องทางออนไลน์ครับ คิดเสมอว่าที่ไหนมีคนฉันจะอยู่ที่นั่น แบบนี้ครับ คุณถึงจะรอด แต่แค่สามอย่างนี้ก็ยังไม่พอครับ ต้องมีอย่างที่สี่ครับ ก็คือโปรโมชั่น ถ้าร้านของคุณอาหารอร่อย ราคาสมเหตุสมผลสถานที่ตั้งดี แต่ไม่สามารถทำให้เขาเอะใจหรือดึงดูดได้ เท่ากับเกมจบแล้วครับ เพราะยุคนี้การแข่งขันสูงมาก ในขณะที่ร้านอื่นทำโปรโมชั่น เพื่อดึงดูดลูกค้าเข้าไป แต่คุณอยู่เฉยๆเท่ากับจบเกมและเตรียมตัวเจ๊งครับ ถ้าไม่อยากเจ๊ง คุณต้องเริ่มคิดโปรโมชั่นได้แล้ว ว่าทำยังไงถึงจะดึงดูดผู้คนเข้าร้านของคุณได้ และสุดท้ายครับ โปรโมท คุณต้องมีการโปรโมทอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้าง community ของธุรกิจของคุณ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง และเมื่อไหร่คุณสามารถสร้าง community ของคุณได้ จนเข้าไปเป็น top of mind ในใจของลูกค้าได้ เมื่อไหร่ที่เขาต้องการสินค้าหรือบริการ ถ้ามันตรงกับสิ่งที่คุณทำเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก และเมื่อคุณทำแบบนั้นได้ คุณพับกระดาษเลิกเจ๊งได้อย่างแน่นอนครับ และนี่นะครับก็คือ ห้า อย่างที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่ทำธุรกิจทำกิจการลองไปเช็คดูนะครับว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมี ห้า อย่างนี้แล้วหรือยัง หรือทำครบแล้วหรือยัง ถ้าทำครบแล้ว ผมเชื่อครับว่าคุณจะไม่เจ๊งอีกต่อไป และท่านเพื่อนนะครับ ได้อะไรที่น่าสนใจในคลิปนี้ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ และเราเจอกันที่ความสำเร็จ